I was out there alone, moving from station to station. I've been searching for the right one, but I was ready for something more. My perfect love, you were out there going solo. You've been running with the wild ones. You were ready for something more. Something more. Something more. Something more.
ไล่ลมไล่ลม ถือว่าไล่ลม ไม่กิน
ครับไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ของผู้ชายจะมีเนื้อปูทาราบะ on top ด้วยครับ เป็นหนึ่งในปลาต้องห้ามนะครับของญี่ปุ่นนะครับ
ต้องห้ามจับ
ต้องห้ามทานด้วยครับผม
เอาจริงเหรอ
จริงครับผม ไม่โดนปลาเลย เชฟจะแต่งรสชาติด้วยมะนาวญี่ปุ่นนะครับซูดาจิ แล้วก็โรยด้วยอาวายุกิชิ ด้านบนเชฟจะ on top ด้วยคาราซึมิครับผม จะไขมันเดือดๆแบบนี้ครับผม ของท่านจะเป็นอากามิสุเกะครับผม
เป็นชิริชิมิด้งนะครับก็จะมีปลาเนื้อขาวเนื้อแดงนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีข้าวนะครับส่วน
มะเขือเทศญี่ปุ่นนะครับ Japanese tomato นะครับ เชฟจะปรุงรสด้วยเกลือทัฟเฟิลนะครับ จะเย็นจัดมากนะครับ อุณหภูมิที่ลบหนึ่งร้อยหกสิบสามองศานะครับ มันจะเปลี่ยนของเหลวทุกอย่างกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับ
ขออนุญาตนะครับ